เม้นก่อน
TWICE วงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของเกาหลีสังกัดค่าย JYP Entertainment ประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด 9 คน ได้แก่ นายอน จองยอน โมโมะ ซานะ จีฮโย มินะ ดาฮยอน แชยอง และจือวี ครั้งนี้ TWICE กลับมากับมินิอัลบั้มชุดที่ 11 ของวงชื่อว่า Between One and Two กับเพลงไตเติล Talk That Talk ที่มาพร้อมกับเนื้อหาเกี่ยวกับคำพูดและความรัก มินิอัลบั้มที่ 11 แล้วค่ะ
โอ้โห
เริ่มเลย Talk That Talk เพลงก็สั้นเหลือเกิน
เอออันนี้หมุนมีเครื่องหมุน
อ่า อุ้ย
เออ
อ่า
I like it
ปั๊บปั๊บ วู้ จูวี่ โอ้สวยมากพี่น้อง อ้าวอุ้ยอันนี้เหมือนย้อน แบบ อ๋อ
โอ้โอ้เพลงดีจัง
วายโมโมอ้าย อ่ะเริ่มภารกิจแล้ว โอ้ย
โอ้โห MV แบบ setting สวยมาก กลับมาแล้วชีแบ็ก
เลิศ
อ๋อครบ OT9
ผม บ๊อบมากแม่
ว้าว Starking Girl
สวยมากสวยมากค่ะ
O V E O L O V E
อ่า ยิงมาเลยค่ะ
โอ้โห setting เกินไปมุ้ย
เกลียด น้อยหนึ่ง <laughs> น้อยหนึ่ง
โอ้โห setting เกินไปไหมอะ
สวยมากนะ
ใส่แล้วสาวเหรอ
อ่ะคอสตูมก็ส่งนะอ่ะชุดดำอ่ะให้เลยอ่ะ อือหือ ลูกสาว
โอ้
อุ้ยชุดเมื่อกี้สวย
Tell me what you want tell me what you need เออ
เออ เพลงอินเตอร์อยู่นะ โอ้
ว้าวโอ้ยสไปสาว
เหมือนผ่านเลเซอร์ มีนะเหมาะกับท่อนบีทมาก
เทคโนโลยีเวอร์อุ้ยบอยผมเมื่อกี้
โอ้ยแชร์สวยมากผมยาวเลิศ
ว้า มาแล้ววิ่งมาทุบแล้ววิ่งมาทุบทุบ
อุ้ย
เอาเอาเอา ว้าว มา แม่มาเพื่อทุบแม่มาเพื่อทุบ
อ่า โอ้ยชอบเซตเนี้ย เซตเหมือนแบบ รายการทีวีสมัยก่อน
โอ้ยชุดนี้สวยจัง
You need ไว้เพลงติดหูแล้วนะ
ชุดแม่บริดเวอร์
ว้ายลูกสาว อยู่ center ด้วยเมื่อกี้ LOVE
LOVE ต้องมาแล้วปะ
อุ้ย
เฮ้ยสแกนได้ ไหมเมื่อกี้สแกนได้ไหม
QR code อุ้ยลอง
ลองสิมันดูมีความเป็นแบบ QR code อะมันจะสามารถสแกนได้ไหมนะ
ฉันว่ามีอะไรที่แบบไอ้นี่แน่เลยอ่ะ
หรือว่า World Tour หรือว่าอะไร
เออแบบ spoil อะไรหรือเปล่าอุ้ยเด้งไป Instagram
อ๋อเด้งเป็นอะไรอะ
รูป
ไหนแปลภาษามาสิ เป็นรูปแล้วเขา
มันมีให้แปล วัน
เป็นรูปในไหนอะในเขาของ TWICE เหรอ
เมื่อวันที่3พฤศจิกายน 2558อุ้ย ช่วงสมัยโอ้โหยุคเดบิวต์ปะเนี่ย
58เหรอโอ้โห58 คือ8ปีแล้ว7ปีแล้วอาจจะเป็นรูปแรกที่เดบิวต์หรือเปล่า
ใช่ วัน อ๋อ วันประกาศชื่อแฟนคลับแน่เลยวันเนี่ย
อ๋อเหร อ
One and Twice ให้วันเหรอ
MV แบบ interactive กับคนดูอย่างเงี้ยหรอเป็นแบบ Black Mirror ใน Netflix เงี้ยหรอ
โอ้ย
โหดอยู่นะ
อ๋อแล้วก็แบบโลโก้เพลงสแกนสิ
Talk that Talk
ก็คือเป็นสารที่จะสื่อออกไปให้วันนั่นเองนี่ชอบความที่แบบดนตรีมันไม่ได้ช้าไปแล้วก็มันไม่ได้เร็วไป
อ่า อ่า
เป็น feel แบบอยู่ขั้นมากกว่านักวิทยาศาสตร์อ่ะ
เออ
แต่ว่า costume ทุกคนสวยมากแล้วก็แบบสาวๆดูโตขึ้นเป็นแบบมันแบบเป็นแนวทางที่แบบมันโตขึ้นของซับ TWICE แล้วก็เพลงก็เพราะดีติดหูแหละ
อ่ะลองสิ
ติดหูแต่ไม่ได้ว่าลองได้ <laughs> ตื้อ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 อันนี้ก็คือแบบแล้วก็เฉลี่ยท่อนกันรู้สึกว่าโอเคมันเฉลี่ยดีว่าใครต้องร้องแบบท่อน bridge ใครต้องร้องแบบท่อนฮุก
อืม
ใครต้องแบบ feeling แบบ fierce fierce ยั่วๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
มันแบบ TWICE เขาแบ่งกันมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันแบบเป็นขั้นเป็นตอนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็แตกแตนอยู่นะเป็นการ comeback ที่รู้สึกว่าเออเป็นแบบความละเอียดอ่อนของวงอะครับเป็นถึงว่าวงมันมีการแบบทำการบ้านในการ
อืม
comeback ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันมีแบบความแบบเป็นลายเส้นของ
อืม
TWICE ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบความแบบชอบเนื้อหาเพลงที่แบบมีความแบบเออพูดสิก็แค่พูดออกมา
อืม อ่ า
Talk that Talk ก็แค่พูดสิ่งที่เธอต้องการอ่ะมันคืออะไรก็แค่พูดออกมาอะไรแบบเนี้ยเออแล้วท้ายที่สุดก็คือการระเบิดใช่ไหมระเบิดที่แบบป้านายอนไปทุบก็คือแบบไม่ไหวละก็คือทุบพูดออกมาเอออะไรอย่างงี้
อ๋อ เธอยังเรียกป้าป้านายอนอยู่
ฉันคือทุกคนบอกให้ฉันเรียกแบบนั้นอะฉันก็เรียกตามเขา
เธอมันมีซับไทยด้วยเด้ไอ
ยังไงจะดูอีกรอบเหรอ
ขออีกรอบแล้วกันไม่ทันโอ้โหดูไม่ทันจริง2 นาทีอะ รายละเอียดแต่ละซีนอะ
เพลงสั้นมาก
อ่ะหมุนเป็นแบบแฟชั่นโชว์ก่อนอ่ะเลิศ
กินอะไรอ่ะ
มัสเมโล่ปะ ส้นสูงหักแล้วทิ่มเลยจ้ะ
แต่เต้นดีมาก
A to Z เธอค่อนข้างน่ารัก โอ้โหสวยมากอันเนี้ยโอ้ยมีนะ
อันนี้ดีมาก
สนะนะคะ ขายขำ ย ปิ๊บปิ๊บ
อ๋อจริงๆข้างหลังมันคือ feel แบบ QR code อะ เวลาเราแบ่ง QR code ออกมาแบบเป็นแบบ
มันก็จะเป็นแบบ
เป็นองค์ประกอบของข้างใน QR code นะครับมันก็จะ feel แบบเป็นขีดบนขีดล่างเป็นอะไรอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ฉันรู้สึกว่าเนี่ยมันมีคำว่า crossword มันทุกอย่างมันเป็นเหมือนสามารถต่อกันได้อะ
ใช
เชื่อมมันเหมือนเลอันนี้ก็เป็นเลโก้
่ เออ
เออ
มันบอกว่า
อันนี้ก็เป็นโมเสส
เหมือนที่เราดู MV ไปมันคือการที่แบบทุกๆอย่างมันคือปริศนาเหมือน feel แบบเราไขรหัสลับดาวินชีอ่ะท้ายที่สุดมันกลายเป็น QR code ตอนจบก็คือ once อะ
อ่า
เออ เหมือนเขาเป็น spy ไปสืบค้นไปตามหาไปสืบค้นทุกทุกที่อ่ะจิ๊กซอว์มารวมกันปั๊บอ๋อมันคือ
อ่า
once
อ่า ปิ๊บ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  โอ้ยเจอวี่ลงเนี่ย yes oh yes มีความแบบ Easter egg เบาๆ
มีความแบบ Easter egg โห setting แบบพันล้าน
1 to 10 ก็ใช่อยู่นะเพลงนางนะ See the one two one and not you need
เออชอบชอบ A to Z เลยนะ Amazon เลยทีเดียว
แต่มันต้องเริ่มแบบนี้
feel เว็บ Amazon นะ A to Z
สวยมาก อ๋อพูดคำว่ารักละกัน สวยมาก อ๋อ เมื่อกี้ ฟังเป็นน้อยหนึ่งอะมึง น้อยหนึ่ง บีซี สวยมากว้าย ลูกสาวฉันดูมั่นใจขึ้นนะ อ่ะเลิศสีผมนี้เลิศ
สีผมสีผม
เนี่ยชุดเนี้ยสวย ชุด
You want tell me what you need
จองยอน น่ะ ชุดแดงวิ่งดอกใส่รับสาวบ้าค่ะ ยิงหนูมาเลยค่ะ เฮ้ย
LOVE เออเพลงติดหูอยู่
อ้าวทำไมมีแมวอ่ะโอ๊ยอันนี้ดอกคนลุก
อันนี้เลิศมากเยี่ยวอีดอก
ท่อนบิดต้องมีนะจริงๆอ่ะ ต่อด้วยจีฮโยเนี่ย
เลิศไอ้ดอกเอา
เอา
มีความแบบเทคโนโลยีเวอร์ เนี่ยทุบแม่มาแล้วแม่มาทุบ
อ่า
ทุบสวยๆอะมึง
What you need หนุ่งแมวหนุ่งแมวมาแล้ว
ชอบอ่ะ
L O V E It's so so good. What you want?
You want tell me what
Tell me what you need.
ดอกฟังสองรอบลองได้แล้ว
ไอ
เลิศอะแต่ละเซ้ตอะขนลุก
L O V E อุ๊ยต้องแก่แล้วแหละ
LOV จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
พัน วู้
ว้าว
เลิศ Leader in Entertainment JYP ค่ะ
<laughs>
เลิศค่ะ ก็มินิอัลบั้มนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตโอ้ย
อ๋อนี่มีอัลบั้มหนูมา
ก็ TWICE เดินทางมาถึงแบบหลายปีแล้ว ก็แบบ
เออเออ
ก็ยังแบบคงวงการยัง
เออ
run วงการเคป๊อปอยู่นะ ก็ดีใจที่ TWICE ได้ comeback อีกรอบหนึ่ง
นี่ นี่แอบพอกลับมาดู TWICE แล้วเราก็เป็นคนที่เพิ่งมาดู TWICE แบบงานหลังๆเนาะแต่พอกลับไปตามดูเรารู้สึกว่าเออจริงๆแล้ว
อืม ค่ะ
TWICE ก็คือ TWICE จริงๆนะเรารู้สึกว่าจริงคอนเซ็ปต์ของวง TWICE มันคือการที่1กับ2อ่ะ
อ่า
คืออย่างอันเนี้ยเพลงเนี้ยมันบอกเลยว่ามันมีสิ่งที่ชอบและไม่ชอบก็แค่บอกมาสิ
อืม
คือมันก็เป็น2อย่างอ่ะมันคือ TWICE หรือว่าอย่างเพลงก่อนๆนั้นที่เราดูกับ Science อย่างเงี้ย Love is the Science มันมีทั้งความรักกับเรื่องตรรกะเหตุผลเนี่ยมันคนละเรื่องอันเนี้ยเรารู้สึกว่า
อืม อ่า
TWICE จริงๆคอนเซ็ปต์ก็ค่อนข้างชัดนะในแต่เพลงนี้แบบหรือว่าอย่างเพลงแบบ
อืม
Red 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 ก็คือเส้นข้ามก็คือคนละฝั่งกันก็คือแบบฝั่งหนึ่งฝั่งสองมันก็คือ TWICE อะ
อืม ทุกอย่างต้องเป็น TWICE อ่า
เออทุกอย่างมันมี2ด้านเสมอเพราะฉะนั้นเพลงเนี้ยเขาบอกมาแล้วว่าได้ยินหมดแล้วนะว่าชอบไม่ชอบอะไรก็แค่บอกมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม Talk that Talk
ท้ายที่สุดเราว่าคอนเซ็ปต์มันก็เคลียร์อยู่นะ
นะ
จากที่เพิ่งมาตามนั้นเรารู้สึกว่า TWICE คอนเซ็ปต์น่าจะประมาณนี้ก็คือ
ชัด
ไม่มีอะไรเป็นหนึ่งทุกอย่างมันมี2ด้านเสมอดีดี
อ่า once ค่ะ
จริงอ๋อแต่ก็มีคำว่า once ก็คือทั้งสองอย่างรวมกันก็อาจจะเป็น TWICE
อืมเลิศโอ้ยฉันดี
โอเค
ฉันรอดู stage ฉันว่าเพลงเหมาะกับการเต้นที่แบบตึ้งตึ้ง
จริงตอนเปิดมาคือดีมากแบบใช้ที่ใช้มือแบบไปซ้ายไปขวาอะไรเงี้ยชอบ
อ่า วู้ดีใจ
ดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่มายังกดกระดิ่งให้กับช่อง Mentkorn เข้านอนด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบาย Tell me what you want Tell me what you need น่าติดจริง
You want tell me what you need.
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ